โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเล่นเหย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับเรอัลมาดริดเนี่ยรอบเพลย์ออฟเอาชนะแมนซิตี้มาด้วยประตูรวม 6-4 นะครับแต่ว่าสุดสัปดาห์แม่ไปหลุดฟอร์มครับบุกแพ้เรอัลเบติสมา 1-2 นะครับคาร์โล อันเชลติยังไม่มีคาบาคาวกับเอเดมิลิเตานะครับแถมต้องเช็คเฟเดริโก บาเบเดซึ่งไม่น่าจะลงได้นะครับแกนหลักประตูทีโบกุ๊กตัวนะครับแบ็คขวาต้องเป็นบาร์เกวสทางซ้ายเป็นเมนดี้นะครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะต้องเป็นลูดิเกอร์กับชูอามานี่หรือไม่ก็อาราบ้านะครับแดนกลางเนี่ยกามาวิงก้าจะได้เล่นนะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมที่โดนแบนในเกมลีกก็จะกลับมาในแชมเปี้ยนลีกเล่นกับโรดิโกวินิซุสและหน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้เหมือนเดิม
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับแอตมาดริดเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแอตเลติกบิลเบาในลีกมา 1-0 นะครับโกเก้ยังเจ็บดิเอโก้ซิโมเน่ก็เตรียมจัดทัพชุดใหญ่นะครับยานโอบรักทีนี้ในเกมยุโรปน่าจะเป็นโคเซ่คิมิเนสได้เล่นกับเลอนอกมงนะครับตรงกลางเนี่ยตัวเลือกเพียบครับโรดิโกเดอปอปาโบบาริออสคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับตัวริมเส้นก็ซามูเอลลีโนข้างหน้าเนี่ยมีกริสมันฮูเลียนอาวาเลสโซลอตแล้วก็กอเรอาเป็นตัวเลือกนะครับฤดูกาลนี้เจอกันครบ 2 นัดแล้วในลาลีกาปรากฏเสมอกัน 1-1 ทั้ง 2 เกมคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองเรอัลมาดริดเป็นต่อแน่นะครับคือพี่เจตมองว่าพอถึงเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยราชันชุดขาวก็ยังเป็นราชันชุดขาวนะครับบรรยากาศจะต่างออกไปครับเกมแบบนี้เล่นในบ้านก่อนยังไงเรอัลก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะไว้ก่อนนะครับวัดใจเรอัลมาดริดครับพี่เจตมองว่าทำได้ครับเล่นในบ้านในเบนาบิวนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูกุมความได้เปรียบในเกมแรกให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย